และต้องขอขอบคุณผู้ตัดสินจากสมาคมกีฬาบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยครับ
เขาบอกว่า อันนี้มีคนแจ้งมานะรายงานมาว่าบอกว่าฟลายเออร์ตัวดีมากครับต้องมาดูกันครับแล้ว tip in มาแล้วเป็นกลุ่มของฟลายเออร์โอ้มาเองเลยหญิงขึ้น2คะแนนเร็วโอ้โห บอลของทางเรเว่นครับ
Shot clock 17 วินาทีครับ
เลล่าอยู่ที่บอล มีแพลงมารับบอลหยอดให้กับแพลงรูปร่างใหญ่อยู่แล้วครับแพลงออกมา pump fake หนึ่งทีขนมจีนขึ้นเรียบร้อยครับ
ทำได้ดีมากครับจังหวะปั๊มหลอกครับลูกนี้
ให้กับแพม fake ส่งให้วิกตอเรีย หลอกส่งสวยแล้ว3คะแนนไกลเลยอิงอิงไม่ได้แต่มิลินเก็บให้ครับ มิลินอีกแล้วออกมาให้กับลูกนี้หญิงแล้วโอ้โห อันนี้ถ้าผมนะผมโอ้โหลูกนี้เป็นลูกแรกเก็บลงไปด้วยนะครับน้องหญิงเนี่ยน่าจะอยู่สาธิต เป็นนักน้อง MVP สาธิตสามัคคีนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่โรงเรียนอะไรใครทราบเนี่ยรบกวนคอมเมนต์แจ้งนิดนึงนะครับโอ้แต่สุดยอดเลยครับแล้วมาอีกแล้วลูกนี้ fadeaway ไม่ได้บอลตกเข้ามือของเลล่าเลล่าให้ขึ้นมาแล้วออแกนดวลกับอิงอิงอยู่แล้วออแกนจังหวะแก้ไขไม่ได้บอล rebound บอล rebound เป็นของอิงอิงบอล rebound เป็นของอิงแต่หมดเวลาในช่วง4นาทีแรกครับเผลอแป๊บเดียวครับมีสิทธิ์นะครับถ้ามันทรงเนี้ยมันโอ้โห น่ากลัวมากนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยหญิงแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับไออุ่นลูกนี้สั้นไป คุณแม็กซ์บอกโหดจริงๆครับ โหดจัดเลยครับ ครับคุณวัฒนาเชียร์ทางน้องแพรนะ ทางสยามเรเวนส์ครับ มาดูเอาแล้วลูกนี้บอลหลุดมาเรเชลถึงบอลเรเชลถึงก่อนเรเชลจังหวะแก้ไขไม่ได้นะดาวเก็บให้ย้ายไปที่นาบีใกล้ตัวไปไม่รู้กันเคล่า ออกมาข้ามฝั่งมาไออุ่นโอ้โหจังหวะนี้ต่อบอลดีมากแต่นะดาวอ่านออกครับ free throw 2ลูกจากนาบีครับ เรียบร้อยครับลูกแรกเก็บลงไปครับนาบี นำห่างที่8-2ครับจะหมด quarter แรกอยู่แล้วเรเว่นมีแค่2คะแนนครับตอนนี้แล้ว2คะแนนเต็มด้วยครับนาบี9-2คะแนน
ให้มานิดแล้ว
โอ้โหมาแล้วลูกแพร steal มาได้โล่งๆลูกแพรใส่สกอร์ไหมขึ้นซ้ายเรียบร้อยครับลูกนี้ไม่เหลือครับลูกแพร เอาแล้วครับเรเว่นไล่มาเหมือนกันครับ4-9คะแนน ยังอยู่ที่ในมือของลูกแพร ออกมากับไออุ่น ไออุ่นฝากไว้ที่เรเชล เรเชลโยนโด่งๆกลับไปให้ลูกแพร4วินาทีต้องเล่นนะครับแล้วโอ้ยได้ฟาวในช่วงเวลาสำคัญจริงๆครับ แล้วจะ ไม่ใช่ shooting foul นะครับเป็นส่งจากเส้นหลังนะครับ
ช็อต
บอลของเรเวนนะครับ
เหลือแค่ 4.9 วินาทีครับ game time ยิง 3 คะแนนลูกนี้ลงไป
แบงบา โอ้โห หลังจากเรเวนขอ time out ในช่วง 2 นาทีแรกของเกมครับกลับมาเสมอฟลายเออร์ได้สำเร็จเลย 9 คะแนนเท่ากัน ล้างสมองครับตอนนี้ เอาครับบอลของเรเวนครับกลับมาว่ากันต่อครับเคล่ายังอยู่นะครับน่าจะเป็นได้มาจากการจับฉลากนะครับ
มาที่น้องหญิงอีกครั้งหนึ่งครับ
กลับมาแล้วครับน้องหญิง
น้องหญิงครอสมาสะบัด ยิง 3 คะแนนไม่ลง rebound ไว้ได้ครับ
เป็นแพม rebound ให้ครับวิกตอเรีย ไถขึ้นมาปั่นลูกนี้ได้เป็นฟาวล์ มีคนคอมเมนต์นะบอกว่าตอนนี้น้องหญิงเรียนอยู่สาธิตปทุมวันนะครับเมื่อก่อนอยู่จารุวัฒน์เล่นทีมเดียวกับพวกออฟโรดแท็กเตอร์จีโต้นะครับเคยได้แชมป์ทออกรมพละรุ่น12 ปีนะครับ ไปไหนมาครับ ทำไม เราจัดผมว่าเราจัด YBL มา3ซีซั่นเนี่ยมันก็น่าจะมีเห็นมาบ้างนะครับโอ้โหทำไมอยู่ดีเพิ่งมาโผล่ GYBL ครับ หญิงอีกแล้วหญิงอีกแล้วโอ้โหดีเลย์สวยหายเลยแล้วพลิกลงไปครับดูลูกนี้ของหญิงครับ
น้องหญิงเจอช่องตรงกลางข้ามมาแล้วเอาตัวรอดไปได้แล้ว12 คะแนนครับขึ้นคะแนนบอลมันหลุดมือเตะออกไปเลยครับโดนเท้าตัวเองออกไป
บอลของทางออกแกนโอ้ยหญิงดูครับโอ้โห
ให้มาที่หญิง หยอดมาข้างในนี้โอ้โหนาบีตัดดีแล้วหญิงก็จ่ายดีครับ
โอ้โห โอ้ cut back ลูกนี้สุดยอดครับเจ้าหญิงครับ โอ้โห เมื่อกี้มีนาบีตัดไปตรงใต้แป้นให้นะครับหญิง cut ทีหายเลยแล้วมาอีกแล้วนาบีมาอีกแล้วโล่งๆอย่างนี้ดวลกับออแกนปั่นขวาลูกถนัดไม่เหลือครับลูกนี้ครับ โอ้ไปไกลแล้วครับตอนนี้ฟลายเออร์ขึ้นนำเรเว่นที่10คะแนนแล้วครับ
มาที่พิชาครับ ยิงลูกนี้สั้นไปยังเก็บบอล rebound ไว้ได้ ให้ออกมา
3 คะแนนไกลแบงแบงครับนิชา
ยิง
มีแคลร์ด้านขวาลูกแพรทรงนี้จะติดเครื่องเข้ามาเองฝากไว้ที่เคล่า แคลร์ 1-2 ขึ้นเองแคลร์ลูกนี้สั้นไปนะดาวเก็บให้ นาดาวพาอ้อมหนีมาเลยครับนาดาวขึ้นยาวมาเป็นนิชาโล่งๆนิชาอย่างนี้ก็ใส่สกอร์รอได้เลยไม่ได้ครับแต่ putback เรียบร้อยครับดาบ2ของอิงอิงครับ putback ลงไปครับมีแต้มแล้วครับอิงอิงน้ำเงินเขียวนะกับฟ้าขาวแล้วกันเรเฟนกับฟลายเออร์นะครับอันนี้ก็เหมือนเป็น derby match สีฟ้าเหมือนกันนะครับ เรเฟนออกมาโล่งๆ wide open ไออุ่นขอซัด3หน่อยแม่มันเบี้ยวไปนิดเดียวแต่น้ำหนักดีนะครับไออุ่น13 วินาทีสุดท้ายต้องน่าจะดึงให้จบเลยแหละครับฟลายเออร์นิชาข้ามฝั่งไปข้างนอกอิงอิงระยะกลางโอ้โห สุดยอดครับ
เรียก นิชานี้ชี้นิ้วไล่เลยครับบอกไปตรงนู้นซะแล้วพอไปถึงจุดนัดหมายก็ส่งให้แล้วยิงลงไปได้ครับ
<laughs> โอ้แล้ว พี่ดุยครับกลายเป็นว่า30 ลูกโอกาส30ได้แค่4นะครับนับเป็น 13% เท่านั้นเองทางเรเฟน ในขณะที่ field goal ของทางฟลายเออร์เนี่ย 31% นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว นั่นแหละครับปัญหาของเรเวนไม่ใช่ตั้งเกมไม่ได้นะมันเป็นการจบสกอร์มากกว่านะครับ
เอายังเก็บ rebound ไว้ได้วิกตอเรีย ให้มานะดาวจะขึ้นใต้ไปลูกนี้ถูกบล็อกไว้โดยควินนี่แต่ยังเก็บไว้ได้โดย
โอ้โห
ฟลายเออร์ แล้วก็ลงไปครับ
โอ้โห ลูกการไถใต้ปั้นของฟลายเออร์เนี่ย โมเน่
อ้าว
ให้ไปที่วิกตอเรีย นะดาวย่อยืดยิง3คะแนน bang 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 โอ้โห ออกให้กับออแกนขนมจีนสวิงออกมาด้านนอกขึ้นเองลูกนี้ไม่ได้ครับ บอลของหญิงกลับลงมาแล้วนะครับแล้วปาให้กับน้าดาวอย่างนี้ก็ใส่สกอร์รอได้เลยครับเรียบร้อยครับ32-9 คะแนนครับน้าดาว
และหญิงคู่นะดาวครับ
แคล เสียบอลให้กับทางอิงอิงครับอิงอิงข้างหน้ามีน้าดาวอีกแล้วน้าดาวอีกแล้วเรียบร้อยต้องเบรกไหมครับ ต้องเบรกครับทางเรเฟนครับ
แล้ว
โอ้โห
หายมาโล่งๆตายแป้นไม่พลาดครับขนมจีน
โอ้โหสุดยอดครับ ลูกนี้ปลดล็อกแล้วครับแต้มแรกในช่วงครึ่งหลังของทางสยามเรเวนส์ครับ บอลของฟลายเออร์ส หญิงมาแล้วระยะกลางของณดาวโอ้เป็น3คะแนนเลยครับ bang bang ครับ แล้วแคลว่าไงออกไปข้างนอก side step ยิงโดยออแกลูกนี้สั้นไปบอลตกเข้ามือของหญิงโอ้โหมาอีกแล้วแล้วเร็วจริงๆดูหญิงมาอีกแล้วหญิงขึ้นซ้ายไม่พลาดครับดูครับ โอ้เลซ้ายได้นิ่มๆเลยครับลูกนี้ของหญิงครับ กลับมาที่สยามเรเว่นแล้วครับออแกนตัวเล็กแต่จี๊ดจ๊าดมากนะครับ ออกไปให้กับขนมจีนขึ้นพิงใส่เลยสวยครับต้องเล่นแบบนี้นะครับข้างในของเรเว่นเนี่ยเป็นทีมที่เด่นในวงในนะ
ไปทำ การบ้านกันหน่อยครับทางเลเว่นแต่ตอนนี้ไม่ดูก่อนน้องหญิง ยิง3 คะแน
โอ้โห
น
โอ้ข้างนอกก็ได้ครับหญิง โอ้โห แล้วลูกนี้โอ้โหเก็บนิ่มๆลงไปครับ
แล้ว ถือว่าทำได้ดีขึ้นครับเลเว่นครับจังหวะใต้แป้นให้มาหาช่องว่างหาพื้นที่ว่างแล้วก็
ออกให้ขนมจีนย่อยืดยิง3คะแนนแพลงเก็บ offensive rebound ได้มองหาไออุ่นเจอข้างนอกครับแล้วระยะกลางของแคลร์สั้นไปอีกเนี่ยจังหวะจบ มันมีจังหวะจบมา 3-4 ดอกติดต่อกันนะครับแต่ยิงขึ้นมาทีนึงแล้วไม่ทันครับหมดเวลาใน quarter 3ไปก่อนนะครับเป็นทางสยามฟลายเออร์ครับทิ้งห่างมากขึ้นไปอีกนะครับ42-15 คะแนนครับ
แล้วใครเป็นแฟนสยามฟลายเออร์ครับเรามาเล่นเกมกันดีกว่าครับ บอลอยู่ที่ณดาวณดาวให้มานิชาพิชชาครับ
โอ้โห
ยิงลงไป
โห โอ้ยวันนี้ทางสยามฟลายเออร์ คุยนี่ โอ้โหดีนะพูดไปทันขัดคำนาบีมาแล้วครับนาบี ดวลกับเรเชลดึงไว้ใต้แป้นมีณดาวแล้วลูกนี้เสียบอลให้กับทางเคล่าครับเคล่าขึ้นมาโล่งๆครับเรเชล 1-2 วางขวาไม่พลาดครับ
มาที่นาบีลูกนี้ถูกป้องกันไว้ได้ดีแล้วกลับตัวยิงไม่ลง แพง rebound มาได้แพงให้มาข้างหน้าถึงราเชลเรเชลให้มาข้างหน้า ให้มาลูกแพรวางขวาลงไป
เอาละครับได้ run รัวๆมาเหมือนกันครับ19-45ครับ เป็นผมจะไม่ยิงนะกลัวเสียเปอร์เซ็นต์นะครับ <laughs> ตอนแรก 100% อยู่ครับนะดาว มายิงซัดสามเหมือนกัน bang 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 โอ้โหพิชชาครับ
พิชา
โอ้โห three point party ของทางฟลายเออร์ครับ6ลูกในเกมเดียวเคล่าไม่ยอมขอบ้างไม่ได้แต่เอาเข้ามือของควีนอาร์เรเชลครับขออภัยของมาลูกนี้ไม่ได้ดาบ2ดาบ3เรียบร้อยครับ มาอีกแล้วพิชากำลังมือขึ้น 3 ลูกติดครับ3คะแนนของพิชา โอ้โหแล้วนี่เป็นแค่แมตช์แรกนะดุมากครับตอนนี้
เป็น
บอลของเรเวนขึ้นมาสวยครับเรเชล
เล่นกันสวยเลยเชลลูกแพรครับให้มาแล้วลูกแพรวิ่งหลอกไปเลยเชลรับบอลขึ้นใต้แป้นลงไปครับจังหวะนี้ครับ
แล้วบอลสวนกลับมาของฟลายเออร์ พิชา in out สวยมากพิชากำลังมือขึ้นโอ้โห8คะแนนติด11คะแนนติดต่อกันแล้วครับพิชา ครึ่ง quarter สุดท้ายแล้วนะครับ เคล่าวนมาเจอนิชา เคล่าเผายังปักหลักอยู่แล้วบอล ไปล้วงมาให้กับเรเชลแล้วเคล่าจบ3คะแนน bang bang ครับ อีกอิงบอลหลุดมือแล้วเรเชลขึ้นมาโล่งๆเลยครับลูกแพรอย่างนี้ก็ไม่เหลือแล้วครับ28-53ครับเนี่ยเรเว่นเนี่ย
เป็นทีมที่น่ากลัวเพราะว่าตัวผู้เล่นเขาใหญ่เกือบหมดเลยนะครับ
น่ากลัวนะ ใช่ครับ
เรเชลแคลร์ลูกแพรขนมจีนแพลงเนี่ยครับ
เนี่ยเริ่มมาแล้วครับลูกแพรเริ่มมาแล้วหยอดที่เคล่าเนี่ยแหละครับ โอ้โหกลายเป็นว่า quarter 4เนี่ย แล้วมาอีกแล้วลูกแพรครับขอไปครับขึ้นมาเคล่า2คะแนนเรียบร้อยต้องขอ time out เลยครับแล้ว หญิงยัดในมาลูกนี้โอ้มาพลาดไปครับติดขนมจีนให้ไปที่ลูกแพร ต้องระวังข้างหลังออกให้ขนมจีนข้างในลุยเองแล้วก็โอ้โหหายเลยครับลูกนี้สวยมากครับขนมจีนแล้วก็แจกให้แคลร์โล่งๆใต้แป้นลงไปครับ ถ้าเรเว่นเนี่ยคุณเล่นอย่างเงี้ยโอ้โหต้นเกมไฟเออร์ได้เครียดนะครับ เรเชลคล้องหนีมาเรียบร้อยครับ2คะแนนเร็ว
ต้อง
ทำเอาเลยครับ
บอกว่าเลเว่นเนี่ยไม่มีของนะครับพี่ทะเลจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ คือคล่องนะครับลูกแพรเนี่ยเรเชลมาถือบอลบ้างเรเชลก็ดีนะครับเรเชลยัดให้กับแคลร์ side step มา fake ส่งให้เรเชลถึงด้วยครับเรเชลยาวกว่าออกให้กับขนมจีนโดนหญิงไปแต่ขนมจีนยังแย่งมาได้แล้วหญิงยังไงสุดท้ายหญิงครอบครองบอลได้หญิงโอ้โหดูจังหวะของหญิงครับ โอ้โห เลี้ยงบอลคล่องจริงๆครับ ให้ไปที่นาบี 1-2 ขึ้นวางไม่ได้แหมนาบี ยังไม่มาเขาวันนี้แต่เรเชลติดเครื่องไปแล้ว10 วินาทีสุดท้าย แล้วนัวกันอยู่5 วินาทีต้องรีบเล่นแล้วจะหมดเวลาแล้วกราวเกมแล้วก็หมดเวลาหรือเปล่าครับมหาพุทธศิลป์เป่า jump ball ก่อนนะครับ บอลของฟลายเออร์ส่งเข้ามาแล้วไม่ทันแล้วครับหมดเวลาใน เกมที่ 2 ของ GYBL ในวันนี้ครับเป็นสยามฟลายเออร์ครับเอาชนะสยามเรเว่นไปด้วยสกอร์ 53-36 คะแนนครับ ยังดุเลยครับฟลายเออร์ตอนนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปชม post game interview กันนิดนึงนะครับกับทีมสยามฟลายเออร์ครับสัมภาษณ์หลังเกมครับพักกันสักครู่เดียวก่อนจะกลับมาชมในแมตต์ต่อไปนะครับระหว่างแบงคอกสตอร์มกับแบงคอกไจแอนท์ครับพักสักครู่ครับ